ฉันจะเป็นราชาฟรีไฟร์ให้ได้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องสาวโชว์นะครับ คนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวชุดใหม่นะครับ ซึ่งมันอยู่ที่หน้ากิจกรรมนะครับทุกคน เนี่ย มาที่4เฟสนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เสื้อรับฟรี skin สวัสดีครับทุกคน
จะเป็นอีก
เนี่ยจะเล่นรีวิวนะครับ ชุด Phoenix Force นะครับเสื้อแดง ร้อนแรงนะครับโคตรเท่ เมื่อใส่คู่กับกางเกงสีดำนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เล่นครบ 120 นาทีนะครับ ก็จะได้ชุดนี้ฟรีนะ
นะ
โคตรเท่เลยคน
โอ้ยจับติดเลย โอ้จับติด โอ้หัน ไหวจัดต้องหันประมาณแค่13
หัวแตก
นะใครอะ
หัวแตกอุ้ยอุ้ย อุ้ยเยอะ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 
ต้องไปดี
เยสโอ้ยผม
First blood. Double kill.
มือมันค้างอ่ะมือมันล็อกเมื่อกี้นิ้วมือมันล็อก
Triple kill.
เห็นไหมครับโอ้โห
เกือบตาย
ใส่แล้วเท่จังเลยอ่ะ <laughs> ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เฮ้ยเราไม่ตาย
ตายหนัดนัดเกือบตายเลยดีน่าเอาอยู่ก่อน
ใส่ไปแอคสาวได้อยู่นะครับชุดนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครขอไอวอเนี่ยคอยก็บ่มีตังค์ซื้อ
เขาล่อเลยเวเตอร์เนี่ย
มาเล่นเวเตอร์คูเหรอ
เปล่า จริงๆ อุ้ยแม่งเรียก
อุ้ยอุ้ยช่วยมาช่วยมาเพื่อน
เรียกอีกแกใช่ไหม
โอ้ย
First blood.
มาดูชุดไฮไลท์กันนะครับ
เฮ้ย
Double kill.
เพื่อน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 
โอ้ยจบอันนี้เดี๋ยวมาแป๊บ มา
เลยนัดเลยนัดเลยนัด นัดทำทุก
จังหวะนี้ว่าไง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอยู่นะ
โอ้
เอาโดนระเบิดเฉย
หายิงมันก็เลย
Double kill.
ก็ มันคนรีบสองอ่ะ
Double kill.
เก็บเรียบร้อยครับ2020นะครับ
มาถ้าแอบที่แอบดี โอ้ยจะโดนใช้อีกแล้ว
ถ้าที่แอบดีดิ
เมื่อกี้ประมาทไป ปล่อยให้เด็กโชว์ก่อน
จบเกมเร็วทีจบเกมเร็วที ทำงาน
เก็บเกมศูนย์ดีกว่า
มันทำกันบ้านเสร็จแล้ว
ใช่ทำงานบ้านเสร็จแล้ว
ใส่ชุดนี้ดูเข้มนะครับ
ที่เราไม่ได้เล่นตั้งหลายวันนะวันนี้
ทีนี้กัน ซ่อนก่อด้วยนะครับ
ยิงมันเจ็บปะ
First blood.
ไม่อยากยิงมันนี้เจ็บ มันโดนเดิน ใช่ใช่ใช่
Double kill.
เรียบร้อยเกมศูนย์ครับจังหวะนี้
เอ๊ะร้านอีกเกมเดียวนะอีกเกมเดียวจะจบแล้ว
ได้ได้เราไปทำงานแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวมา เล่นอะไรรอไปก่อนก็ได้เล่นโซนเล่นอะไร ไม่ต้องเล่นโซนเล่นซีซียันแบบแค่ตาเดียวเดี๋ยวน่าจะมาพอดี
ก็เรารอ
ไม่โชว์ฝีมือแหละฝั่งนู้นน่ะ
ไปฝึกในโซนก่อนเนี่ย
หรือว่าตี้เราตึงเกิน
แล้วเราก็มาส่งของพ่อมาห้าเราแหละ
โอ้ยเพื่อนยิงพอดีโดนวอลเราทุด ยุงน้ำเป็นกลุ่มเลย
ตามมาใกล้ๆยังอยู่เอ้ย ขอบคุณเลย ก็มีแค่ เอาเพื่อนคิดเองไม่ได้
ออก
First blood.
เอ้าโดนสไนชุบเองก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละทุกคน
เพื่อตัวข้างบนใช่ไหม
ตาย แล้วยิงล้มหนึ่งแล้วนะเพื่อนยิงล้มหนึ่งแล้ว เออสุกกันเรียบร้อย
ล้มสองเลยเลย
ตัว
Ace!
แตก
สวย
ละเดี๋ยวเราไปทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้รอ
เอาเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ชุดนี้ก็ใส่แล้วเท่ร้อนแรงนะครับ
เดี๋ยวเรามา
โอเค